สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวบุษกร กองขุนจันทร์ วันนี้จะมา นำเสนอเกี่ยวกับผลงานการสร้างสรรค์ในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ เรเนซองส์ การฟื้นฟูศิลปวิทยาการ เกิดขึ้นในช่วงเวลาระหว่างคริสตศตวรรษที่ 14 ถึง 16 คือ ปลายสมัยกลางถึงต้นสมัยใหม่ ถือว่าเป็นจุดเชื่อมต่อของประวัติศาสตร์สองยุค การฟื้นฟูศิลปวิทยาการ เกิดขึ้นที่นครรัฐต่างๆ บนคาบสมุทรอิตาลี ซึ่งมีความมั่นคงและร่ำรวยจากการค้าขาย ต่อมาจึงแพร่หลายไปสู่บริเวณอื่นๆ ในยุโรป ราฟาเอลเป็นผู้หนึ่งที่ร่วมออกแบบควบคุมการก่อสร้างและตกแต่งมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ มีผลงานจิตรกรรมที่สำคัญเป็นจำนวนมาก ที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักโดยทั่วไปได้แก่ ภาพแม่พระอุ้มพระเยซู ภาพงานรื่นเริงของทวยเทพ ศิลปะสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาแพร่หลายออกไป จากประเทศอิตาลีสู่ประเทศต่างๆ ในยุโรปตะวันตกอย่างรวดเร็ว และมีอิทธิพลต่อศิลปะในประเทศนั้นๆ อย่างมากมาย ทำให้เกิดสกุลศิลปะและศิลปินที่สำคัญในท้องถิ่นนั้นๆ เป็นจำนวนมาก ผลงานอันยิ่งใหญ่เหล่านี้เรากล่าวได้ว่ามนุษยชาติเป็นหนี้บุญคุณบรรพชนแห่งสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาจนถึงปัจจุบันนี้ เลโอนาร์โด ดาวินชี เป็นศิลปินที่มีผลงานเป็นเลิศในสาขาต่างๆ ภาพเขียนที่มีชื่อเสียงคือภาพอาหารมื้อสุดท้าย ซึ่งเป็นภาพพระเยซูกับสาวนั่งที่โต๊ะอาหารก่อนที่พระเยซูจะถูกนำไปตรึงที่ไม้กางเขน และภาพโมนาลิซาเป็นภาพหญิงที่มีรอยยิ้มปริศนากับบรรยากาศของธรรมชาติ วิลเลียม เชกสเปียร์ เขียนบทละครเรื่องโรมิโอและจูเลียตที่สะท้อนถึงความหลากหลายของ ปัจเจกชน อารมณ์และความรู้สึก ซึ่งได้รับ ความนิยมนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีเรื่องเวนิสวานิช คิงเลียร์ แม็กเบธ และฝันกลางฤดูฝน เซอร์ทอมัส มอร์ ชาวอังกฤษ แต่งหนังสือรัฐในอุดมคติชื่อ ยูโทเปีย เป็นสังคมอุดมคติที่ไม่มีความเหลื่อมล้ำ เป็น จินตนาการถึงสังคมนิยมทุกสิ่ง เป็นของส่วนรวมมีเสรีภาพ เหล็ก มีค่ามากกว่าทองคำ เพราะมีประโยชน์มากกว่า สามารถใช้ทำสงครามและเพื่อปกป้องตนเองได้ จัดทำโดย นางสาวบุษกร กองขุนจันทร์ นักเรียนชั้นม.5/1 เลขที่ 12 และนางปิยธิดา พุ่มโพธิ์ทอง นักเรียนชั้นม.5/1 เลขที่ 18 นางสาวปัทมา ลู่มา นักเรียนชั้นม.5/1 เลขที่ 4 นางสาวสุวายุวรรณ รากพุธ นักเรียนชั้นม.5/1 เลขที่ 17 นางสาวสุภาวินี แฉลมลำ นักเรียนชั้นม.5/1 เลขที่ 9 และนางสาวอภิญญา บุญมา นักเรียนชั้นม.5/1 เลขที่ 3 รายงานนี้ขอนำเสนออาจารย์สุจิตา โสภักดิ์ ครูผู้สอนประจำรายวิชาประวัติศาสตร์สากลค่ะ